สวัสดีครับ นี่ก็มาถึง สนามที่ 4 แล้วนะครับอ้าว เล่นเลยแล้วกัน อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของผมเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือที่ได้มาจาก ตาที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจวดสนามก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิด การ์ดว่าเราจะได้ การ์ดอะไร ในการแต่ง รถของเรานะครับ มาดูชึบ โอ้โห ทางโคตรยาว อ้าว เป็นตัวใหม่ด้วยวิ่งรอบเดียว เอสปาเนียป่ะ นี่นะครับ ถนนวิ่งรอบเดียวนะครับ อย่างไว อุ้ย อันนี้ก็คือ AI แป๊บ อันนี้ก็คือ bot เราเล่นกับ bot ผมชอบเรียกผิด ผมชอบเรียกเป็น AI แล้วก็ มาดูกฎของสนามนี้ว่ามันจะเป็นไงนะครับ ชึบ กฎของสนามนี้มาถึงก็ไม่ได้สปอนเซอร์การ์ดนะครับ แล้วก็มีจุดเดียวเนาะ เดี๋ยวดู กฎสปอนเซอร์การ์ดตัวเนี้ยมันบอกว่า ใน corner เนาะ คุณจะได้เมื่อ ขับรถช้ากว่าที่ speed กำหนดเท่านั้นนะครับ คือแสดงว่า speed ถ้าสมมุติว่า corner 4ผมต้องเอาให้ได้สักประมาณ 3 ถึงจะได้สปอนเซอร์นะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าให้แข่งจนได้ ไม่ได้ให้เข้าโค้งจนต้องถึงกับเสีย2 heat หรือว่า อะไรอย่างนี้เนาะกฎเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ก็ตามนั้นมาคราวนี้เรามาดูสนามกันว่าได้สนามอะไร จุดตั้งกล้องที่จุด C เข้าโค้งแบบช้าๆก็จะได้ นี่เนาะ แล้วก็ด่านเนี้ยครับอุโมงค์เนี่ย อุโมงค์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือห้ามทิ้งการ์ด ไอจังหวะตอนที่8เนี้ย จังหวะตอนช่วงที่8เนี่ยครับคือเขาบอกว่าห้ามทิ้งการ์ดนะครับถ้าอยู่ในอุโมงค์เนี่ยก็คือ ทิ้งการ์ดไม่ได้เลย ทิ้งการ์ดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูกฎให้แน่ใจทีเพราะว่าสนามนี้ไม่เคยเล่นเลย ห้ามทิ้งการ์ดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมก็เถิบอันนี้ให้เห็นสนามก่อน แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเอาการ์ด heat นะครับทิ้งไปที่กองทิ้งนะครับการ์ด heat 6ใบ1 2 3 4 5 6เริ่มต้นเอาทิ้งไปที่กองตรงนี้โอ้ตัด heat ที่เราจะเอาไว้เล่นออกไปเลยเนาะ แล้วก็ได้การ์ดนี้3ใบนะครับ มา เริ่มเล่นเลย ก็ เชื่อเอานี้ออกไว้นี้ก่อน เอสปาเนียใช้เอสปาเนียเปล่าไม่รู้นะครับสนามนี้ เอา เจ็บ อันนี้สับ ก่อน มีสปอนเซอร์อ่ะจุดเดียวด้วย กว่าจะเข้าโค้งนั้นใช้13 ถ้ารถเขามาจอดกันตรงนี้ ผมจะดิฟและข้ามมาตรงนี้พอ13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11จะวิ่งมาที่11วันนั้น จะขึ้นเกียร์2นะครับ จั่วการ์ดก่อน ผมก็เถิบการ์ดลงมาตรงนี้นิดนึง เพราะมันติดตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7จะวิ่งมาที่11เนาะ4 5 6 7 8 9 10 11ถ้าผมขึ้นเกียร์2เนี่ย ได้วิ่งแค่9จะวิ่งแค่9พอแล้วกัน ขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับถ้าวิ่งแค่9เนี่ย13 1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ตรงนี้ถ้ามีคนอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะดิฟมาประมาณตรงนี้1 2 3 4 5อยากจะผ่านโค้งนี้ไวๆอ่ะ ดู มี3อ่ะไปแบบนี้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่ช้า ผมวิ่งเกียร์2นะครับ แล้วก็ ลงการ์ดแบบนี้ แบบนี้เนาะการ์ดผม เกียร์2ตาผม5 6 7 8 9นะ9 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ผมได้ คนที่5ผมจะได้วิ่งอีกช่องหนึ่งเป็น10จากนั้น slipstream คันข้างๆนะมาตรงนี้นะครับ slipstream คันข้างๆ ต่อไป เข้าโค้งที่4นะเพราะว่า5 ลบ 1เข้าโค้งที่4ลงเกียร์1แล้วก็วิ่งแค่4พอ นี่ โอเค ก็ ใช้เกียร์ 1เหมือนเดิมเพราะว่าเข้าโค้งตรงนี้ถ้าเราเสีย heat เราต้องเสีย heat เพิ่มอีก1เนาะเป็น2 heat ผมจะวิ่งแค่4พอ จังหวะไอ้ตรงเนี้ยที่มัน slipstream เนี่ย อ๋อไม่ได้ เกือบลืม วิ่งแค่4พอเกียร์1เล่น4ไป เปิด โอ้ยเขาไปแล้วอะ สีดำ11โอ้มาที่1สีเขียว14เกินนะไปที่1โหแล้วโค้งนี้-1ด้วยมันเป็นปัญหากับเราอย่างมากเลยส่วนพวก bot เนี่ยเขาจะไม่คิดค่าตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น bot มันไม่มีผลอยู่แล้วมันวิ่งทีม โคตรโหด แล้วก็มานี้ ถ้าอยู่ในอุโมงค์เนี่ยทิ้งการ์ดไม่ได้นะครับ ก็ ต่อไป11 3 3 3 2 6 2 6 9 4 5 6 7ตรงนี้บวกฟรีด้วยเนาะ3ผมขึ้นเกียร์3 9 10 11 12อุ้ยเสี่ยงอยู่3 6 7 8 9 10 11โอเคยังได้อยู่ผมว่าผมไปแบบนี้เลยกันขึ้นเกียร์3นะ เสีย heat อันหนึ่ง ไปแบบนี้ครับเกียร์3แล้วก็มันใช้ boost ฟรีอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ boost ก็เปิดให้เขาวิ่งก่อน สีเหลืองเลข3ตรงนี้มันไปได้โค้งเดียวเนาะเขาก็จะมาติดแถวนี้ ต่อไปผมนะครับ3 6 7 8 8แล้วผมบูทฟรี ชึบ9โอ้ไม่ถึง11เลย ได้แค่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 slipstream ฟืบชึบ มาตรงนี้เอาว่ะ เฮ้ยโอเคเลยอะ slipstream 2ช่องโอเคเลย แล้วก็สี เทา17เกินนะครับจะมาที่2จากนั้นเนี่ย วิ่งแค่4มี heat เหลือ2เปิดก่อน ชึบ ชึบ1 2 3 4 5 6 7แย่แล้วยังดีมีอันนี้นะ ผมว่าตรงนี้โอเคเลย1 2 3 4พ้นโค้งพอดีเสียฮีท2ใบ ผมเอาแบบนี้แหละ ผม ลงเกียร์1นะครับ ชึบ ทิ้งอันนี้อันหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเวลานี้ผมได้ทิ้ง heat แล้วก็ได้ทิ้ง heat จากซูเปอร์นี้ด้วย หรือ ชึบ นี่เล่นเกียร์1สีเขียววิ่งก่อน4 6 1 2 3 4 5 6เฮ้ยเขาไม่ผ่านตรงนี้กันไม่ผ่านมาเลยว่ะยังโชคดีอยู่นะเนี่ย6 1 2 3 4 5 6อยู่ตรงนี้แล้วก็ตาผมนะครับ4 1 2 3 4ผ่านโค้งนี้มาเนี่ยผมโดนฮีท2เนาะแต่ผมได้ทิ้งนี่ก่อนนะครับการฮีทเข้านี่ชึบ จากนั้นแล้วก็มีความสามารถของการ์ดตรงนี้นะครับ super cooldown ทิ้งจากกองนี้ลงด้านนี้แล้วก็เอานี่ทิ้ง4ใบ 1 2 3 4จากนั้นเอานี่ ลงนี่ ยังไม่เข้าอุโมงค์เลือกทิ้งการ์ดได้2 11ไม่อยากทิ้งอะไรเลย1 2 3 4 5 6 7ได้แค่นี้โหเสียดายอ่ะไม่มีการ์ดนี้บนมือเลยโหมีแต่ต้องเสี่ยงนะครับ จุดนี้ถ้าผมจะวิ่งมาแถวตรงนี้ต้องเสี่ยงเท่านั้นเลย แต่ว่าเขาจะมาติดแถวตรงนี้เหมือนกันนะ ผมมีการ์ดฮีกี่ใบเนี่ย3ใบ อ่ะ เดี๋ยวตาอันนี้วิ่งก่อน โอ้โค้งนี้หนักเฮ้ยแต่มันดีกับเรานะโค้งนั้น อ่ะ ผมขึ้นเกียร์ ถ้าเราขึ้นเกียร์2เราจะวิ่งไกลได้สุดเท่าไหร่4 3 7 7ถ้า7เราจะมาอยู่1 2 3 4 5 6 7เราจะมาอยู่แถวนี้ ซึ่งพวกที่วิ่งเนี่ยเขาจะมาหยุดอยู่แถวนี้ ผมอยากได้สัก8ผมอยากได้สัก8ว่ะ ผมจะบูทดีเปล่าอ่ะกลัวเกินด้วย เดี๋ยวคิดแป๊บนึงนะครับ ขึ้น โหถ้าอยู่แถวสุดท้ายอีกนิดนึงน่าจะได้บวก1ถ้า7แล้วเป็น8เนี่ยกำลังดีเลย1 2 3 4 5 6 7 8สัก8เนี่ยกำลังดีผมว่า4 6 7 8 9 9ก็ได้อยู่ ผมขึ้นเกียร์ โอ้โห ยังไงก็ต้องไปเกียร์2อะ ไปเกียร์2แล้วก็ ลง3อันนี้3อันนี้ แล้วก็ ลงอันนี้ ลงแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวบูทเอา เกียร์2ไปดูเขาวิ่งก่อน ตาผม3เปิด เปิด เปิด4แย่จัดจัด1 2 3 4ใช้บูทฟรีเนาะ ฮึบอ้าวยัง ใช้บูทฟรี ดวงจะได้เลข4ออกมาไหมเนี่ย ถ้าได้เลข4นี่โคตรดี ตามเขาทันเลยอะ ชึบ ชึบ4นะครับ1 2 3 4 ปีนปีนปีนขึ้นมาที่2กลับขึ้นมาที่2มาว่ะตานี้ เลือกทิ้งการ์ดใบหนึ่ง ผมเลือกที่จะทิ้งการ์ดใบนี้ก่อน1 2 3 4 5 6แย่แล้ว7แย่สุดๆ1 2 3 4 5 6 7นี่ปัญหา เอ้ยมันก็ยังเป็นผลดีอยู่เพราะเข้าโค้งเนี่ยมันเข้าโค้ง3โอเค ผมเกียร์2ผมอยากผ่านตรงนี้เลย1 2 3 4 5 6 6 6ตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมไม่มีทางผ่านโค้งนี้เลย เขาก็ยังอยู่ตรงนี้เขาเอียตาผ่านโค้งมา2โค้งแล้ว แต่ผมจะมาแถวนี้แล้วกัน1 2 3 4ผมจะมาตรงนี้แค่นี้พอ1 2 3 4เกียร์2ลงเกียร์1ลงเกียร์1ใช้ใบนี้นะครับ1 2 3 4อยู่ตรงนี้พอแล้วก็ ทิ้ง1ทิ้งการ์ดนี้1ใบแล้วก็ความสามารถของการ์ด ทิ้ง heat ได้อีก1ใบ จากนั้นไม่ได้อยู่ใน เปิด1 2 3 4 5 6 7งานงอก ถ้าผมขึ้นเกียร์3เลยแล้วเดี๋ยววิ่งเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ถ้าผมวิ่ง13เลยเนี่ย มันจะไม่นับโค้งพวกนี้เลยนะถ้าวิ่ง13แล้วเข้าเส้นชัยเนี่ยผมได้ที่1แน่นอน แต่ถ้าไม่ถึงนะ6 7 8 9 10 11 12บูทอีกทีถึงแน่นอน ผมว่าผมชนะแล้วแหละ ผมชนะเลย ถ้าผมขึ้นเกียร์3ผมจะทิ้ง3ใบนี้ จะลง3ใบนี้แล้วจากนั้นก็ ใช้บูทอีก1บูทอีก1 6 7 8 9 10 11 12 13ถึงแน่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ผมจะชนะเลยโอเค งั้นก็สบายแล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะขึ้นเลย1 2ทิ้งนี่1แล้วก็ ลงนี่3 นี่คือเกียร์3ผมแล้วก็จะวิ่งเข้าเส้นชัยในโค้งนี้เลย มาดูสีเทาก่อน1บวก4เป็น5 1 2 3 4 5เขายังไม่พ้นโค้งนี้อยู่ดีแต่ผม ไปเลยครับ เกียร์3 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อยู่ตรงนี้ยังไม่เข้านะแต่ว่าได้ boost ด้วย ผมใช้ boost 1 2เข้าเส้นชัยนะครับก็ผมก็ได้ที่1เนาะ แล้วก็มาดูกันว่า bot ยังไงกันต่อ ผมไปที่1 ชืบปึ๊บ อ่ะแล้วก็มาที่ bot สีดำ ก็ จบเรียบร้อยเนาะเฮ้ยสนามนี้ใช้เวลาไม่นาน ไม่ถึงชั่วโมงนะครับแต่ก็เกือบชั่วโมงอยู่ดีเนาะขนาดวิ่งรอบเดียวนะครับยังแบบเกือบชั่วโมงอยู่เลยแต่ว่าก็ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะมาดูคะแนนกันนะครับ ว่า ทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมได้เท่าไหร่ ดูกันตอนนี้ผมได้อีก9นะครับ โอ้ชนะ สบายเลย9เป็น29คะแนน แล้วก็มาที่สีเทานะครับได้6เป็น16คะแนน ก็มาที่สีดำ สีดำได้4 9 10 11 12 12แล้วก็มาสีน้ำเงินเฮ้ยสีเหลืองอ้าวลืมสีเหลืองเฉยเลย เล่นมาลืมสีเหลืองได้ไงวะ สีเหลืองให้ไปสุดท้ายแล้วกันเฮ้ยลืมสีเหลือง โอ้โห มองตาลายถนนมองไม่เห็นว่ามีสีเหลืองตกค้างอยู่คันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสีน้ำเงินก่อน สีน้ำเงินได้ที่3แต้มเขียว2เหลือง1นะโอ้โห สีเหลืองรถพังไปนะครับไม่ทันเห็น ก็17 19 14 12 13 4 9 10คะแนน ก็ คะแนนก็ตามนี้นะครับนี่ แข่ง3สนามเนาะ เอ้ยแข่ง4สนามอะไรวะพูดผิดพูดถูก ก็ประมาณนี้ครับ เกม Heat เวลาทัวร์นาเมนต์นี้ก็ประมาณนี้ ความสนุกสำหรับผมเนี่ย ความสนุกมันอยู่ที่ การเข้าโค้งเนาะถ้าเราเล่นกันหลายคนเนี่ยแล้วแบบผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเก็บแต้มหรือว่าเล่นกันหลายคนเนี่ยครับ แล้วก็เล่นหลายสนามนะแต่ปัญหาคือจะมีคนเล่นหรือเปล่าเพราะว่า4สนามเนี่ยผมใช้เวลา 4 วันเนาะวันละประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็โชคดีที่ว่ากล่องเนี่ยเขาทำที่เก็บ ไว้เป็นช่องๆแบ่งได้เลย ผมก็จะแบ่งการ์ดอะไรไว้ได้ดีเลยอ่ะมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ย มันเก็บแล้วมันเล่นต่อง่ายดีอะครับ ก็เลยสนุกกับมัน แล้วก็เกมนี้อย่างที่ผมบอกว่า มันสนุกในการบริหาร heat ในการเข้าโค้งนะครับ อย่างเช่นแบบ มันเคยมีสนามหนึ่งที่ผมเล่นกับเทียนหลงแล้วผมรู้สึกว่าผมนำหลุดโค้งนี้และนำไกลมากเลย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเทียนหลงเขาก็แบบกลับมาแซงแล้วก็พลิกชนะผมได้อย่างนี้ก็มีนะครับ เคยเล่นอยู่ ก็เลยคิดว่าเหลี่ยมของการเข้าโค้งเนี่ยมันทำให้เกมนี้สนุก แล้วก็การปรับแต่งตอนเลือกการ์ดเนี่ยถ้าเราเล่นสนามเดียวแล้วเราเลือกการ์ดแค่3ใบอ่ะมันก็แบบ เหมือนยังไม่สุดอ่ะเหมือนเราเล่นแค่สนามเดียว แต่ว่าถ้าเราแข่งไปเรื่อยๆ แล้วเราได้แบบ จูนเครื่องไปเรื่อยๆ ได้การ์ดสปอนเซอร์เฮ้ยด่านนี้เรายอมไปก่อน สนามนี้เรายอมไปก่อนเดี๋ยวสนามหน้าเรามาคว้าชัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าแนวคิดตรงนี้มันก็ เข้าธีมไปกับเกมรถแข่งด้วยนะครับ ก็โอเค เกมรถแข่งก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเกม Heat นะครับ เป็นเกมที่ผมกับเทียนหลงชอบมากๆอีกเกมหนึ่งแล้วเคยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเกมที่เทียนหลงชอบในปีนั้นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ